อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ อุ้ยคุณน้าเป็นอะไรคะคุณน้า คุณน้าเป็นอะไรคะอุ้ย เป็นอะไรมากไหมคะเป็นอะไรคะโอ้เดี๋ยวพาไปหาหมอนะคะคุณน้าค่อยๆเดินค่ะอ่ะเรามานีไงคะ
ตรงไหน
มานีค่ะคุณน้าจำไม่ได้เหรอคะ ไปหาหมอก่อนค่ะไปหาหมอก่อนนะคะไปหาหมอก่อนค่ะ ค่อยๆค่ะค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะคะ
อ้าวสวัสดีครับอันนี้เขาเป็นอะไรมาเหรอครับ
อ๋อพอดีไม่รู้เหมือนกันค่ะเขานอนอยู่ค่ะประสบอุบัติเหตุมาก็เลยพามาหาคุณหมออย่างเงี้ยค่ะขนาด
อืม
มณีเองเขายังจำไม่ได้เลยอะค่ะเขารู้จะจำยังไง
อ๋อคือจำคนรอบตัวอะไรไม่ได้เลยจำเหตุการณ์ได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ จำได้ไหมคะจำได้ไหมจำมณีได้ไหม
ใครครับ
คนนี้ใคร
ใครคะ มณีไง
ชื่ออะไร คุณชื่ออะไร อ๋อยังงงๆอยู่เนาะ
จำไม่ได้
ก็เบื้องต้นเวลามีประสบอุบัติเหตุทางศีรษะอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
เราก็อาจจะต้องตรวจเช็คสมองก่อนอะไรก่อนแล้วก็สังเกตอาการทางสมองนะครับครับแต่ในกรณีที่บางคนเป็นรุนแรงหรือว่าเป็นเยอะเนี่ยอาจจะมีเรื่องของความจำในอนาคตอะอาจจะมีภาวะสมองเสื่อมได้หรืออะไรได้ซึ่งภาวะสมองเสื่อมเนี่ยก็ เราสามารถช่วยรักษาได้มันก็จะมียาในหลายๆตัวที่จะรักษาในเรื่องของสมองเสื่อมหรือพวกความจำมี
Okay.
ค่ะ
ปัญหาในระยะสั้น
แล้วก็จะกลับมาจำได้ไหมคะ
กรณีที่เป็นสมองเสื่อมเนี่ย เราสามารถให้ยาได้ ยาเนี่ยไม่ได้ทำให้หายจากโรคแต่ทำให้เรื่องของสมองเสื่อมดีขึ้นเรื่อยๆจะกลับคืนมาได้ครับผมก็อาจ
ไม่ใช่แบบนี้ครับ
อ้าวนี่แหละค่ะสวยที่สุดแล้วจำไม่ได้เหรอ
อื ม
ทำไมจำไม่ได้อะ
เวลามันผ่านไปไว
ล้มทีหายไป30ปีเลยเนาะ
<chuckles> อะ